อยากให้รถคุณสวย อยากให้รถโดดเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พร้อมการปกป้องคราบมลภาวะริ้วรอย ชมคลิปนี้จบครับ เข้ามาทำได้เลย กับเคสนี้ครับ ลูกค้าเข้ามาปรึกษาว่าอยากปกป้องสีรถ พร้อมอยากได้ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เราจึงนำเสนอเจ้าการติดฟิล์มกันรอย และเป็นฟิล์มกันรอยแบบด้านเพื่อความเป็นเอกลักษณ์แปลกใหม่ พร้อมการปกป้อง ซึ่งฟิล์มตัวนี้ในตระกูลของเราจะเป็นเรื่องของ Matte Series Matte Series ของเราจะเป็นตัวฟิล์มด้านพิเศษนะครับ ลักษณะของ satin chrome satin chrome คือฟิล์มด้านที่อยู่ตรงกลางระหว่างฟิล์มด้านที่เป็นลักษณะดำด้าน bad bad นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ฟิล์มใสที่เป็นเงาเงาดูฉ่ำๆ ฉะนั้นเขาอยู่ตรงกลาง ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ ไม่ได้เงาด้านจนดูดิบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ออกใสจนรู้สึกว่าเป็นสีรถปกตินะนั่นคือเอกลักษณ์ของเจ้าตัวฟิล์ม Matte Series ของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูครับ นอกจากการปกป้องแล้วลูกค้ายังบอกว่าอยากได้ความโดดเด่น เราจึงใส่ใจเรื่องนี้ครับ ตรงไหนที่เป็นเงาได้สังเกตนะครับเนี่ยเราเอาเงานะครับ เพื่อตัดกับความที่เป็นด้านออกตัวซาตินเห็นไหมครับอ่า สังเกตได้ง่ายครับ อะไรที่เป็น piano black ภายนอกของเจ้าตัว BYD Seal ตัวนี้ เราจะทำการติดเป็นฟิล์มใสให้สังเกตนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็จะเงาเห็นไหมครับเป็นชุดเดียวกันเลย อ่าขอบกระจกนะครับอ่าเสาข้าง ขอบกระจกอ่า ตรงมือจับครับเห็นไหมครับอ่ามันจะดูมีมิติขึ้นเห็นไหมครับมันไม่ดู bad มันไม่ดูดำดุจนเกินไปด้านล่างครับ ว้าวเห็นไหมครับ ดูสวยเลยเห็นไหมฮะโอ้ตรงนี้ก็เงาเป็นชุดเดียวกันเลย แล้วก็สาดขึ้นมามันก็จะกลายเป็นด้านเห็นไหมครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆเราก็ให้ความใส่ใจเหมือนกัน ฉะนั้นรถจะมีเป็นลักษณะของเป็นบุคลิกของตัวคุณเองเห็นไหมครับอะไรที่เป็น piano black เงาเงาเรายังคงให้ความเงาอยู่อ่าเพื่อจะได้ตัดกับเจ้าตัวฟิล์มด้านตัว Matte Series ของเรา ท้ายครับตรงกันชนด้านท้ายสังเกตนะครับเห็นไหมครับก็ยังคงความเงาได้อยู่นะจะตัดกันเลยเห็นไหมครับมันจะไม่ดูดิบ มันจะไม่ดูเป็น bad bad จนเกินไปขับรถแล้วมันดูด้านๆนี่คือความเอาใจใส่ ของตัวงานที่ลูกค้าอยากได้ความโดดเด่น ลักษณะแบบนี้ครับเราเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ จะเอาแบบดิบๆก็ได้ หรือมีลักษณะของเป็นกิมมิคของตัวเองอย่างนี้ก็ได้ โดยเฉพาะก่อนการติดตั้งลักษณะของงานเราเป็นงาน detailing อยู่แล้วครับ ก่อนทำการติดตั้งฟิล์ม เราทำการขัดลบรอยนะครับ ขัดชักเงา เคลือบเซรามิกทั้งคัน แล้วจึงจะติดตั้งฟิล์มได้ นั่นคืองาน detailing ของเรา หากเพื่อนๆสนใจงานลักษณะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ครับ Albatros ทั้งสองสาขาพร้อมให้บริการแล้วครับถ้าเป็นกรุงเทพซอยรัชดาลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบสองถ้าเป็นนนทบุรีซอยวัดลาดปลาดุกครับเข้ามาได้เลยสวัสดีครับ